สิ้นสุดการรอคอย ครูพี่หมุยและทีมวิชาการโซไซไทย ขอเชิญน้องๆพบกับ AX ไทยสังคม สุดยอดคัมภีร์รวมข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยย้อนหลัง สิบ พศ วิชาภาษาไทยและสังคมศึกษา วิเคราะห์ข้อสอบจริงย้อนหลัง สิบ พศ อัดแน่นกว่า ยี่สิบหก ชุด จำนวนข้อสอบมากกว่า สองพันสามร้อยสี่สิบ ข้อ เผยทุกเทคนิคการทำข้อสอบ เตรียมพร้อมตะลุยข้อสอบจริง อัดแน่นเนื้อหาวิชาภาษาไทยและสังคมศึกษา ครบทุกสาระการเรียนรู้ พิเศษ น้องๆ สามารถเข้าไปเรียนเนื้อหาเพิ่มเติม สอนผ่านโซไซไทย ทรี Tactics เทคนิคจากครูพี่หมุย เรียนได้ที่โซไซไทยที่เดียวเท่านั้น พร้อมทำข้อสอบ Simulation Test จากสนามสอบตรง เจ็ด วิชาสามัญ ผ่านระบบ Self AX ไทยสังคม เฉลยละเอียด เจาะลึกทุกข้อ อัดแน่นเนื้อหาในเล่มเดียว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Student Center ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก สาม หก สาม หก หรือ Facebook ครูพี่หมุย